ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KSJ ครับ ก็เดี๋ยว อาทิตย์นี้ครับ จริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องมีแข่งของสยามทามิยานะครับ แล้วก็มีแข่งที่โคราชด้วย แต่ว่า ของสยามทามิยาเนี่ย สั่งงดเลยนะครับ แต่ว่าไปทดสอบราง5เลนได้นะครับ เป็นรางพลาสติกนะ จะไม่เหมือนกับปีที่แล้วที่เป็น รางทำเฉพาะนะฮะ อันนั้นของสยามทามิยา แล้วก็อันนี้เป็น ของสยามทามิยาอันใหม่ที่เป็นพลาสติกที่ยังไม่เคยไปลองวิ่งนะฮะ ก็เลยว่าจะไปลองนะครับ ส่วนงานโคราชไม่ยกเลิกนะฮะ แต่ว่าคุณต้อง ATK ไปแล้วก่อน 72 ชั่วโมง แล้วก็ อะไรอะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มนะครับ แล้วก็เขาได้รับมาตรการให้ย้ายสนามมาจากด้านบนนะลงไปอยู่ชั้นใต้ดินแทนนะฮะ สำหรับใครที่ไปโคราชก็ สู้ๆครับ แล้วก็ขอให้ ปลอดภัยกลับมานะครับ ไม่ได้ของฝากอะไรกลับมานะฮะ ส่วนใครที่จะไปที่สยามทามิยาก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันที่นู่นนะครับ แต่ว่าเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่นู่นนะครับ เราก็จะทำการ ATK ก่อนนะฮะ ก็ นะ ถึงจะเคย ทำมาก็ค่อนข้างบ่อยนะฮะ แต่พอเว้นช่วงไปนิดนึงมันก็จะรู้สึกแบบว่า ตุ้มๆต่อมๆเนาะแบบว่าแบบ กลัว การแหย่จมูกตัวเองนะก็เดี๋ยว มา ลองกันดีกว่า นะครับล้างมือแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เวลาเราจะ ATK แล้วก็ มันจะมีด้านหัวกับด้านท้าย เปิดด้านท้ายนะฮะ เปิดมานิดเดียวพอ เรียบร้อยครับ มันโอ้ทำไมไม่เห็น มันขึ้นนะทุกคน แต่ว่า มันจางอ่ะ ขึ้นขีดเดียว นะครับ <coughs> ซึ่งหลังกล่องเขาบอกว่าถ้าขึ้นจางๆก็นับ ก็ถือว่าใช้ได้ นะ ขอแค่ให้มันขึ้น ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะจางหรือจะเข้มใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นิเกทีฟนะฮะ ก็ รอดสำหรับซีซั่นนี้นะฮะเก็บทุกอย่างเก็บแม้กระทั่งน้ำลายซึ่งถามว่าน้ำลายมาจากส่วนลึกไหมลึกแน่นอนนะเพราะจามขนาดนั้นนะ ก็ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสนามกันนะ ที่ธนิยะครับเป็นสนามที่ผมจะไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปสักทีแล้วก็พอเริ่มทำ on tour ปีที่แล้วก็เพิ่งจะไปได้แค่ 2-3 ที่ก็ ปิดโควิดก่อนนะฮะรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะโควิดเข้าแล้วแล้วก็หยุดแข่งแล้วนะครับ ในส่วนของโอไมครอนก็ไม่ปราณีเลยนะฮะ แต่ เขาว่ากันว่านะครับหลายๆหลายๆสถาบันที่เขาเอา ผลวิจัยมาออกข่าวกันนะฮะเขาก็แจ้งว่าโอไมครอนเนี่ย ไม่รุนแรงอย่างที่คิดแต่ข้อควรระวังของมันคือมันติดเร็วมากนะฮะ ก็เลยทำให้ยอดมันพุ่งนะครับส่วนคนที่ติดก็อาการจะไม่รุนแรงเพราะว่า มันเขาเรียก มันไม่ค่อยใช้คำว่าไม่ค่อยนะครับเพราะว่ายังมีบางส่วนลงนะ มันไม่ค่อยลงปอดนะครับ ก็เลยจะ ค่อยยังชั่วหน่อยที่มันไม่ลงปอดนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ไม่ควรติดนะครับดีที่สุดแล้วนะฮะ แต่ถ้าติดไปแล้วก็อย่างน้อยก็สบายใจว่าเราไม่น่าจะเป็นอะไรหนักนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับธนิยะนะฮะไปวิ่ง5เลนกันดีกว่า
星がないの夜に僕ら歩いていこう。希望があれば空を見て最後の光。
มาไปเปิดห้าง ก็ประมาณเวลาไว้ว่ามันจะถึงช้ากว่านี้สักนิดนึงปรากฏว่า วันนี้เราไม่ติดเว้ยเยี่ยถึงโคตรเร็วถึงเร็วไป5เลนจ้า5เลนจ้า ขอบคุณค่ะ พี่เหลือสวัสดีครับ เผื่อเวลากะว่าถึงนี่ตั้ง 10:30 <laughs> รถไม่ติดถึงก่อน <laughs> ยังไวเลย อ่ะ หาโต๊ะนั่งกันดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ธนิยะแล้วครับ มาได้สักพักแล้วนะ แล้วก็กำลังเซ็ตรถอยู่นะฮะ วันนี้ก็ นึกว่า5เลนจะง่ายนะฮะ ไม่ง่ายนะ เพราะว่าสนามเนี้ยครับ มันเป็นสนามที่จุดลงอ่ะมันสั้นมาก ก็เลย ต้องเซตเบรกกันค่อนข้างหนักนะครับ แต่ จะไม่เร็วเลยก็ไม่ได้ เพราะมันมีทางเร็วอยู่นะ ก็เดี๋ยวต้องลองเซตอีกทีนึงนะครับ วันนี้เอามาหมดกระบะเลย เอาหมดเลยรถที่มี นะ MA ไม่ใช่ MA VZ MS นะ FMA เอามาหมดเลย FMA จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ มันปักหัวเร็ว แล้วก็ จะมาเจอปัญหาตรงระนาดแรกครับ ที่มันเป็นระนาดดิจิตอลน่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ นิดนึงนะ ส่วน MS ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ลูดผ่านไปได้เลย แต่ว่า ก็จะเจอปัญหาว่าถ้ารถยิงเยอะๆอ่ะ มันต้องเบรกแบบเบรกจึกเบรกให้หยุดเลยอ่ะ แล้วก็ถึงจะยิงออก ถ้าเรียกง่ายๆว่าแทบจะไม่ได้โดดเลยเอางี้ดีกว่า เป็นงานแบบเหมือนเลียแบงค์ไปเลียจัมป์ไปนะฮะ แต่ถ้ารถที่โดดได้ก็จะดี รถที่โดดลงเลยจะดี เพราะว่า มันจะเขาเรียกอะไร รถที่โดดได้มันจะ ได้เปรียบกว่าตรงที่ว่ามัน ไม่ต้องออกตัวภาคพื้นนานนะครับเพราะว่ามันลงแล้วก็ไปต่อเลย แต่รถเบรกถ้าทำรถยิงได้ก็จะชัวร์กว่านะ วันนี้ไม่มีแข่งครับมาเล่นเฉยๆก็ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวรถต่อก่อน เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้ดู วันนี้ไม่มีแข่งไง
อ๋อ
วันนี้เขายกเลิกแข่ง ตาเอกแวะมานะฮะ
อ๋อทรงผมนี่น่า
<laughs> ดูกระจกก่อนดูกระจกก่อน
เออว่ะ ผมมาแบบกระเซาะกระเซิงมากเลยเนี่ย
คือมันเมื่อกี้มาเจอมัน เหมือนแบบเหมือนเพิ่งตื่นมาหา แล้วแบบเฮ้ยเอกมึงตื่นมาเปล่านี่ผมก็ตื่นผมปกติ มึงดูผมมึงมั่ง
ไม่ได้ดูสภาพไง
นะก็
ถึงก็มาเลย
ตอนแรกก็ชวนไม่ในกลุ่มนะแต่ว่าไม่รู้ว่าน่าจะไม่ว่างกันป๊อปก็ยังไม่ได้อ่านถ้าป๊อปมันอ่านมันน่าจะมา
เดี๋ยวลอง
วันนี้อากาศแปลกๆจริงๆนะครับ เพราะว่า เบรกไม่ทำงานเลยงงมาก จริงๆเบรกควรจะทำงานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบรกชมพูหรือเบรกดำคือถ้าไม่ทำงานก็ทำงานมากเกินไป <laughs> บอกไม่ถูก อาการแปลกๆ ก็มีวิ่งรอดแล้วคันหนึ่งนะฮะเต่าเอาเต่าไปวิ่งกันรอดแน่ ปัญหาที่เจอก็คือถ้าทำเบรกหน้าหนักก็จะไปเจอไอ้ลูกระนาดนะครับ ตรงจากที่จุดปล่อยตัวเห็นไหมตรงจุดปล่อยตัวเขาปล่อยมาเสร็จปุ๊บมันจะมีหลังเต่าดิจิตอลอยู่อะ ไอ้ตรงนั้นแหละที่มันจะเกี่ยวรถแล้วมันจะหัวทิ่มกันบ่อยๆ ผ่านแล้วอีกคันหนึ่ง ตอนนี้ก็ เรากำลังไปที่ ชั้น3นะฮะ เราไป สยามธามิยากันธนิยะ อาคารธนิยะทาวเวอร์นะฮะ ทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่า ทางเดินไปลิฟต์มันช่างไกลเหลือเกิน บันไดเลื่อนง่ายกว่า โอเค นี่เจอแล้ว ทามิยะพราโมเดลธนิยะนะจ๊ะ อ๋อปกติน้องเขาบอกว่ารางมันจะอยู่ชั้น3ตรงนี้ นี่ แต่ว่าวันนี้เอารางไปข้างล่าง ก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ไปเข้าไปกันดีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับมีรางขายด้วย นะ ขออนุญาตวางกล่องนะครับ เห็นที่เห็นนะใครเหยียบรางก็แผ่นละ500นะฮะเมื่อกี้นี้ ว่าดูอะไรกันดีกว่า วันนี้ มีส่วนลดด้วย 15% เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุกับน้องที่เล่นด้วยนะฮะเพราะว่าน้องยังเด็กนะฮะไม่ทราบว่า เราต้องเอารถไว้อะไรตรงไหนยังไงนะฮะเราก็เลยต้องมาหา อะไรใส่แทนซะหน่อย นะ 390แล้วก็ลดอีก 15% ประมาณนี้ นะคะ ก็ตาม สยามธรรมิยาทั่วไปนะฮะ ตู้ที่เป็นของมินิโฟวิวจะมี2ฝั่ง ก็คือด้านหน้ากับด้านใน มันเลื่อนได้นะฮะ มาถึงก็เลื่อนดูด้วยนะฮะไม่ใช่บอกว่าของไม่มี นะ แต่บางอันมันก็ไม่มีจริงๆแหละนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่จะเลื่อนได้เห็นไหมแล้วก็จะมี แอบมาแอบซ่อนอยู่ข้างหลังอีกนิดหน่อย นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูของก่อนนะครับเพราะว่า น่าจะต้องซ่อมกันชนตัวนั้นนะที่มันหักไปนะครับเสียดาย คันนั้นรถแท้ด้วยแล้วก็น่าจะเป็นช่วงแรกๆที่หัดทำมันเหลาบางไปนิดนึง เรียบร้อยฮะปะทะน้องเข้าไปตามรถน้องก็ไม่รู้ว่าน้องหงายท้องอยู่ตรงนั้นว่าน้องรถน้องไม่ใช่น้องก็ไม่รู้ว่ารถหงายท้องอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไปดูของดีกว่า
ส่วนลด 15%นะคะ
ครับผม
ลดแล้วเหลือ 476 บาทค่ะ นะคะ
ครับ
ใส่ซองไปแล้ว ไปแล้ว ที่เดินไปนั่งกินหมอกหมอกอยู่ข้างล่าง เอาเหรอ ไปนั่งกินข้างล่างเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะเสียตังค์แล้วสบายใจ ว่าจะไม่ซื้ออะไรแล้วนะโดนจนได้ โอเค ไปกลับกันดีกว่า โอเค ขอบคุณครับ กลับบ้านกัน เปิดลิฟต์ก่อน
อืม
เปิด